เงยหน้าขึ้นมาพระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของข้าให้น้องเจ้าเงยหน้าขึ้นมาได้
ดาวเรือง เงยหน้าขึ้นแต่น้อง
ถวายบังคมเพคะ
คุณพระช่วย เอาแต่จุกไปแล้วกู
จะขยมทำไมวะน่ะ
บ้ากันทั้งโรง ผมนั่งใจเต้น มองเห็นสุดที่ตั้ง ใจปรารถนา เธอแน่ อยากเป็นคู่ควงกับดวงแค่ เดี๋ยวจะให้แม่ ไปขอ อยากจะร่วมหมอน นอนมุง รู้ไหม ขอบคุณครับ
รางวัลครับ ตาไวเนอะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบพระคุณ ท่านผู้ชมชาววัดเจริญบุญนะครับที่มอบรางวัลให้นะครับ ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ให้ยืมชุดพรุ่งนี้ให้ยืมชุด <laughs>
ต่อมาเดี๋ยวจะให้แม่ ไปขอ อยากจะ ร่วมหมอน นอนมุง รู้ไหม ฟ้ารุ่ง เขาหลอน
โปรดท่านพระเจ้าค่ะ อย่าลงมาเลยนั่งข้างบนเถิดพระเจ้าค่ะไม่